แค่มึงเอาตัวล้างรถไปด้วย
สองร้อยกว่าตารางเมตรพุ่นแหล้ว แต่ว่าเรียกกันแป๊บประปาสองนิ้วครึ่งมาใส่งามๆว่ะ มันระยะพอดี เฮ้ย สภาพอยู่เมียงนอกหลายอยู่เนาะโคกเนาะ สภาพ
ก็ไปซื้อน้ำปั่นในบ้าน ปันแยกอีหยัง
แต่เป็นน้อยตอนนี้มวนเนี่ย
แม่ครับลุงว่า
นี่ก็น้อยมวนเนี่ย เขาบอกพักท่านเดียวอยู่ ของตัวก็ต้องสีแล้วหรอวะเอ็ด ของตัวใกล้แล้วแล้ว ได้ไฟกันไปแล้ว ตอนนี้ที่ยุ่งกว่าคนไหมกว่าไว้แล้ว ก๋วยเตี๋ยวบ่ ก๋วยเตี๋ยวบ่
อืม เออ
เนี่ย นี่ อืม ผมเรียนบ่ คุณเปลี่ยนเตี๋ย อันนี้วุ้นเปลี่ยนยางงามเนี่ย วุ้นเปลี่ยน ยางงาม กะปีเขามีว่ะ อัน ตัวนี้อีกแล้ว ตัวออกนี่อีกแล้วนี่ ฟ้าไปไล่สดป่ะ ไล่สดหน้านี้ไปแล้ว น่าจัง เพราะน้ำมันน้ำตาลมันท่านแห้งยัง ตาที่บ่ของตัวท่านแห้งที่บ่ โอ้มันเป็นแบบนี้เนาะ เพราะมันน้ำแห้งไม่น้ำมันตานั่นเนี่ย น้ำที่หดปัด แม่ฝากไปว่าหันเนาะขับเลย
ครับผม เดี๋ยวละ เขาเรียกก็ดีน
นั่นแล้วเราพูดไป
ก็ไปใส่วงไพ่คนขึ้น
พอดีไม่ได้มาผมเนี่ย
ปัญหาคนจะหลายบ่ลุง
นะ
ผมอยากคนแม่ค้าหลาย
หลายอยู่หลายคนก็หลายอยู่น้องลองหลาย
มันดังเนาะ
อืม
น้องเอกเราไปบ่เขาเรียกอะไร
ไม่ไปแล้ว
เราไปเต้ หมู่พวกเขาหลายไหมคุณแม่
ข้างไหนงานข้างไก่ไปด้วย
อืม มีแต่หัวไหน
ข้างไก่มี
แม่น
มันจะเป็นข้างไก่ไม่มีแต่นอน นอนขอสองมือเอาไว้นอนไม่ได้ ได้ทำ มันเกิดกับของพอดี
อืม
มันเกิดไปคนจัดไปให้งานได้
ก็อยู่ละฉลองหุ่นเนาะ
นั่นน่ะเมื่อก้อนนั่นนะ
อืม สิเฮ็ดอีกบ่ครับลุง
ฮะ
สิเฮ็ดสิเฮ็ดอีกบ่ครับ
ไปไหน
เฮียน แยกสิออกแยกอีกบ่
บ่แล้ว เพราะเฮ็ดเฮียนน้อยอยู่
แม่นบ่ครับลุง
เฮ็ดนี่ไม่เฮ็ดอยู่ข้างซ้ายไหม
อ๋อ
ข้างซ้ายนี่มีเงินรู้ เดี๋ยวเฮ็ดแล้วน้อยๆก็จะพักผ่อน
บรรยากาศดีดี
เนี่ยข้างสวนมันตัวนี้ ไปบ่เป็นใจทีนี้ นี่แสนกว่าบาท
อืม ลุงครับสาวเป็นของไผลุง
ไป
สระเป็นของไผครับลุง
ผมลุงเหรอ
เอ้ามันเป็นของไม่เจอเห็นบ่
บ่ผมไม่เคยครับเฮียน
โอ้ ยลุงก็สิสีงามแท้
ก็ได้ได้อยู่บ่ให้เพิ่น ให้ยังได้เนาะ งามเลย
แม่น โอ้ โถโถ
ตอนมันที่แรกมันบ่ซื้อเนี่ย พอเขาซื้อคนอยาก
เพิ่นได้ได้ครับลุงบ่
เดี๋ยวคนใหม่
งั้นผมก็เอาแล้วผมก็ได้
เขาโทรหาเราก่อนดิไม่ได้ตี
อืม
ก็วางเงินเราบ่พร้อม
มันเป็นลูกชายไอ้นกบ่นี่
อืมเมื่อ
ว่าอยู่
แม่น
ให้นกให้ไงนก
มันคล้ายๆว่ะ
รูปรอ
คล้ายๆบ่ คล้ายๆติ
แม่นคล้ายนก
รูปรอ
เบิ่งออกบ่
คล้ายนกแม่น
สามนุ่มเหรอ
เอ้าคือเบิ่งออก
เอ้า
อืมลงออกแล้ว
มันคล้ายพ่อมันเดะคล้ายเด็กเดะนั่น
อ้าวเหรอ
อืม
ผมคิดว่าพาลงมาผมคิดเบิ่งเราเบิ่งอีกว่า สระบัวมันสระของไผดอก
สองหน่วยก็จะมีสาร่างก็ตัวนึง
ผ่านที่ในของน้องน้องแอนลงมาพี่เห็นบ่ครับบ่
แก้ว
อืม
แก้วนี่
อะไรอีก
อันไทยมหาชัยฝาก
คือเท่าไหร่แท้
เอาเจ้าหยังเนี่ย
เมื่อมันตัวตัวอย่าง
ลุงครับอยู่หน้าทางมานี่เด้อลุง
โอ้เจ้าก๋วยเตี๋ยวโอบ่ได้เนาะ
ข้างๆสระเด้
ฮะ
หาจะไป
หน้าทางข้างๆสระนี่ของของมัน
จะไปเฮ็ดให้เป็ดเนาะ
เยสุดบ่ครับ
อืมแม่นเบิด
อันหน้าทางนี่แหมลุงตรงหากราชผมแหม
มาทำ อันนี้ของอันมันตัวของย่างเผยตัว ไม่ใช่เผยไหม มันไม่น้อยไหมที่
ที่ว่างๆนี่ครับลุง
นั่นแหละมันโซ่ทมไว้นี่
ก็ของลุงของของของลุงบ่
บ่ของย่างเผย ก็จะซื้อก่อน
อ๋อ อุ้ยบ้านเฮามันที่แพงมันลุงครับต่อไป ลุงเขาเจ้าว่าอยู่ได้บ่แพงคือไทยมจักหม้อง ไทยมแพงกว่าหมู่
ของลุงพอดีได้ที่นี่พอดี
<laughs> เราหมู่ผมน่ะ ก็อยากมาอยากมาได้ที่อยู่ไทยมอยากอยากได้ที่ไทยมอยากใกล้ตลาดใกล้หยังซี้ลุงเขาว่านะ
ไง เขาจะได้อยู่ผมลุงมาให้ใส่
ใครใครเนาะ เขาอยู่เขาโทรมาหาเราก่อนแหมคนที่
พี่น้องกันนอนกับพี่
ครับผม
โทรหาไปเจ้ย
แต่
นี่น้ำใสมือน้ำตก
น้ำตก วุ้นเส้นน้ำตก
โทรหาว่าเจอเจอพร้อมที่บ่พร้อมเที่ย
มาพร้อม เขาเลยบอกต้องหาลุง
อ
ลุงผู้ลงซื้อ
ืม
ลุงซื้อเราคนนี้เราจะได้น้ำ ไปได้ซื้อหลังบ้านมามาพี่ไหม
ครับ
มาย่างเผย มาให้แล้วนอนหนา
มันบ่ให้เนาะ
หนาท่าเหมือน
มันก็ที่งามเนาะเนี่ย
อืม
อืม ได้สามหลังแล้วนะ
นี่แหละครับ แล้วเผื่อทำมาขายใช่ไหม มันซีอยู่
อืมที่บ้านที่นางแอ่นอยู่ก็ ก็ที่งามๆมาลุง
ผมผมอยากครับ สองงานกว่า
มันก็สองงามมานะ
สองงาน
มันคือมันคือหน่อยมันมันคือสองสองงามมันคือจังหลายไงล่ะ
ไปเยอะ สองงานกว่า เครื่องอะไรอ่ะ
อ๋อ
เครื่องอะไรอ่ะ
ครึ่งไร่อะ ก็คือสองงาน
เครื่องอะไรนี่มันแปดร้อยตารางเมตร ไรหนึ่งมันพันหกร้อยตารางเมตร
อ๋อพันตารางเมตร พาดเครื่องไร่ก็หลายคัก สิไร่หนึ่งมันหลายเติบตัวนี้
แปดร้อยตารางวา ต่อหนึ่งไร่ พันหกร้อยตารางเมตรต่อหนึ่งไร่
ต่อหนึ่งไร่ หาเงินเก่งก็สร้างต่อเติมไปเรื่อยเพื่อเงินบ่
อืมก็แล้ว มันได้เฮ็ดหัว เฮ็ดหัวเขานั่นอีก
อืม
มันแต่ละเรียนเจ็ดหมื่นกว่าเนี่ย
ขนาดไปจ้างสร้าง
มันจะเรียน
อืม
เรียนประตูกับของหัวเจ็ด
เกือบหมื่นกว่า
เจ็ดหมื่นกว่าเลย จะเรียนแพงเนาะ
ป๊าคือแพงแท้
จะเรียนแพง จะเรียนมันเป็นสนิม
ขนาดจะอั่นซื้อในราคาส่งลงเงินบ่
แม่น
ในราคาสร้างหรือว่ารับเหมา
แม่นมันคนกดรอให้ เพราะราคาที่บ้านเกือบแสนแล้ว
ป๊าด
อืม